สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เอาความรู้ดีๆมาฝากนะครับสำหรับการดูแลต้นมะม่วงนะครับ หลังจากการตัดแต่ง เพราะว่าเมื่อเราตัดแต่งไปแล้วนะครับ ต้นมะม่วงก็จะแตกใบอ่อนออกมาใหม่นะครับ ซึ่งช่วงนี้เองเราจะต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของด้วงกรีดใบเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะใบรุ่นนี้นะครับที่เป็นใบอ่อนสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งด้วงกรีดใบเนี่ยก็จะมาทำการ กรีดใบทิ้ง ก็จะทำให้ยอดมะม่วงเราเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกแมลงปากกัดก็จะมากัดกินใบ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นพวก แมลงปากดูดนะครับ ที่จะมาดูดกินยอดนะครับ ที่เป็นยอดอ่อนนะครับนี่นะครับตามที่ทุกท่านเห็น ซึ่งถ้าเราอยากให้ใบมะม่วงของเรานะครับ สวยแบบนี้ไม่ถูกกัดทำลายนะครับ เราควรจะต้องพ่นสารนะครับ อย่างเช่น พวกสารไทอะมิทอกแซมนะครับ หรือจะเป็นพวกอะบาเมกตินก็ได้ ซึ่งเราจะต้องพ่นในช่วงเช้านะครับ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ และช่วงนี้เองนะครับก็คือใส่ปุ๋ยบำรุงเป็นปุ๋ยสูตรเสมอทางดินนะครับ ก็จะทำให้ใบของเราเนี่ยเขียวเข้มสวยแบบนี้นะครับ